สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลง เจ้าตากนะครับของ พี่ๆคาราบาวนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับก่อนเล่นนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ นะครับ ในท่อน lick intro นี้นะครับก็จะเป็น เล่นแบบ เสียง คู่สายนะครับมาก่อนนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ คู่สายนะครับที่ผมเล่นไปนะครับคู่แรกนะครับ จะเล่นระหว่างสายสี่กับสายสามนะครับ สายสามกับสี่นะครับผมจะจับที่ ช่องที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดีด สามกับสี่นะครับมือขวานะครับดีดพร้อมกันนะครับ ดีดแค่สามกับสี่ที่ที่จับนะครับ อ่าก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเล่นคู่ระหว่างสายสองกับสามนะครับ สายเปล่านะครับ ดีดสามกับสองนะครับแบบไม่ต้องจับอะไรดีดลงพร้อมกันนะครับดีดควบกันนะครับ นะครับอ่าเล่นเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ ก็อยู่ที่สายสามกับสายสองเหมือนเดิมนะครับ สายสองนะครับคู่ต่อไปนะครับผมจะจับ สายสองผมจะจะจับที่ช่องหนึ่ง สายสามผมจะจับที่ช่องสองนะครับแล้วก็ดีด สามกับสองควบกันเหมือนเดิม นะครับเราก็จะได้สามคู่แล้วนะครับสามคู่เสียงนะครับ เล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับ คู่ต่อไป ดีดสายสามกับสายสองครับ พร้อมกันควบกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องจับอะไร นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ กลับมาที่ฟอร์มแรกครับ สายสี่กับสามจับที่ช่องสอง แล้วก็ดีดควบกัน นะครับ สามกับสี่ อ่ะ เล่นรวมกันนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ เล่นจริงนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามจับที่ช่องหนึ่งครับเออสายสายสองนะครับ จับที่ช่องหนึ่งสายสามจับที่ ช่องสองนะครับ แล้วก็ดีดควบ ต่อไปนะครับ ปล่อย ดีดสายสามกับสายสองควบแบบไม่ต้องจับอะไร แล้วก็กลับมาที่ฟอร์มเมื่อกี้นะครับ สายสองจับที่ช่องหนึ่ง สายสามจับที่ช่องสองนะครับ แล้วก็ดีดควบ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปครับ ปล่อยสามกับสองเหมือนเดิมไม่ต้องจับ แล้วก็ดีดควบสามกับสองเหมือนเดิม อ่าทันนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ กลับมาที่ฟอร์มแรกครับ สายสี่กับสายสามจับที่ช่องสอง นะครับ เล่นรวมกันใน ท่อนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ท่อนแรกก็จะเป็น แล้วก็ นะครับ อ่า ทันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้จะเล่นระหว่างสายสามกับสองนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สายสองจับที่ช่องห้าครับ สายสามก็จับที่ช่องห้าครับ ต่อไป นะครับ แล้วก็ดีดควบสามกับสองเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองจับที่ช่องสามครับ สายสามจับที่ช่องสี่ นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ กลับมาที่ฟอร์มเดิมเมื่อกี้ สายสองกับสามจับที่ช่องห้า นะครับ เล่นก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ก็ย้อนกลับมาฟอร์มเดิมครับ สายสอง ช่องสาม สายสาม ช่องสี่ นะครับ ก็จะเป็น นะครับเล่นรวมกัน ต่อไปนะครับ สายสองจับที่ช่องหนึ่งนะครับสายสามจับที่ ช่องสอง นะครับเล่นรวมกันก็จะเป็น นะครับ ผมจะเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นนะครับมาถึงตรงนี้ นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสามครับที่ช่อง เอ่อสองนะครับเอ่อโทษทีนะครับสายสองที่ช่องสาม สายสามที่ช่องสี่นะครับ แล้วก็ดีดควบเหมือนเดิม นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองจับช่องหนึ่งสายสามจับช่องสอง นะครับ ก็จะเป็น ต่อไปครับปล่อยทั้งสามและสองนะครับ แล้วก็ดีดสามกับสองควบ นะครับเราก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามจับที่ช่องสองสายสี่ก็จับที่ช่องสอง แล้วก็ดีดควบเหมือนเดิม และต่อไปนะครับ สายสามกับสี่ครับปล่อยนะครับแล้วก็ดีดสี่กับสามสายเปล่าเลยนะครับดีดควบกัน แล้วก็กลับมาฟอร์มฟอร์มแรกครับ สายสามกับสี่จับที่ช่องสอง นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเข้าท่อนสโลนะครับ ก็จะเป็น อ่าสไลด์นะครับสายห้าช่องห้านะครับมาเจ็ด โน้ตแรกนะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ ช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ห้า แล้วก็เจ็ด นะครับก็เล่นรวมกันนะครับก็จะได้ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่นะครับ ช่องเจ็ด แล้วก็ห้า เล่นรวมกันรวมกันใหม่นะครับ นะครับ อ่าต่อไป สายห้าครับช่องเจ็ดนะครับดีดแล้วก็ลากโน้ตมาที่ช่องห้า ก็จะได้เสียงแบบนี้ แล้วก็สามสายห้านะครับช่องสาม แล้วก็สายหก ช่องห้า นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายสี่นะครับ ช่อง ห้านะครับ hammer on มา เจ็ด แล้วก็สายสามช่องห้า แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ด สามช่องห้า สไลด์สายสามช่องเจ็ดมาเก้า นะครับเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ อ่าเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ สายสองครับช่องห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็สายสามช่องเจ็ดสไลด์มาเก้า นะครับก็จะเป็น นะครับ นะครับ อ่า ท่อนต่อไปนะครับ อ่าสาย สองช่องห้าครับ แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็สายหนึ่งช่องห้า นะครับก็จะเป็น นะครับเล่นรวมกันนะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องแปด แล้วก็ห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า อ่าก็จะเป็น นะครับ แล้วก็สาย สามนะครับ ช่องเจ็ดสไลด์มาเก้า นะครับก็จะเป็น นะครับเล่นรวมกันทั้งหมดเลยนะครับของลิกโซโล่นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องห้านะครับ แล้วก็สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็สาม แล้วก็ห้า แล้วก็สาม แล้วก็สายสองช่องห้า นะครับก็จะเป็น นะครับ แล้วก็สายหนึ่งครับช่องเจ็ดอ่าช่องแปดนะครับสไลด์มาสิบ แล้วก็จบที่ช่องแปดนะครับ สายหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบสำหรับการ แนะนำนะครับท่อน intro เพลงเจ้าตากนะครับของคาราบาวนะครับ ก็มีคำถามหรือว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ เพลงอะไรนะครับหรือว่าเนื้อหาอะไรนะครับก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปออกมา เรื่อยๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมได้เป็นประโยชน์กันนะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับรอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ